ใน Microsoft Word มีใครเจอปัญหาแบบนี้อยู่บ้างครับ อยากคัดลอกข้อมูลหลายไฟล์มาใส่ไฟล์เดียวกัน เหมือนแบบนี้ ถ้ามีหลายไฟล์ก็เสียเวลาใช่ไหมครับ ผมขอแชร์ไอเดีย เปิดไฟล์ที่เราต้องการไว้หน้าแรก และเลื่อนลงมาด้านล่างสุด หรือกด Ctrl N ไปที่ Insert เลือก Blank Page จะได้หน้าเปล่ามาหนึ่งหน้า ไปที่ Object เลือก Text from File เลือกไฟล์ที่เราต้องการแทรก ใครมีหลายไฟล์ก็ทำเหมือนเดิม 1. เลื่อนลงมาด้านล่างสุดหรือกด Ctrl N 2. ไปที่ Insert เลือกสร้างหน้าเปล่า 3. ไปที่ Object เลือก Text from File หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ